สวัสดีอีกหนึ่งรอบด้วยกันแล้วกันนะฮะเราก็แปลกใจเหมือนกันว่าช่วงที่เราร้องเพลงร็อกแรกๆทำไมเราไม่ใส่ชุดสองชุดนี้มา
สบาย
แต่ ร้องเพลงลูกทุ่งไทยๆ กับใส่ชุด หนัง
ต่อไปเพลงร็อกเหรอ ที่เตรียมมาไว้อะ
คือบอกเลยว่า
ฮะ
ก่อนหน้านี้คือร็อกหมดเลย
ใช่
แต่ตอนนี้คือไทยหมดเลย ถ้าดูแต่งชุดมาสิ
บอกไว้เลยว่าสบาย
เออ ว่าแม่นอันนี้ไปแล้ว
ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลเอ็ดอีหยังอยู่นออีแม
อียังอยู่น้อยแม่
่
กินข้าวแรงแล้วบ่อีพอไปหาหมอมาหรือยัง
กิน หมอมาหรือยัง
บอกน้องแน่เอ้าบอก
เฮ้ย ตอบโอ้ย คุณคุณก็ฟังหน่อยสิ
ยิงจะน้องเอาขาดในวิจี
นี่แหละไอ้ไอ้ไอ้ เชียร์วะ
ครับ
ก้อนอันนี้ใส่ชุดสูท
อ่า
ยิงตะนงองอาจในวิถี แบกศักดิ์ศรีคำขอเดินสุดสาย
ไม่ยอมมองต่อว่าถอยควาย ก็ไปเพชรเงินไม่รอ
และพี่มาดูสิแต่งชุดมารอบนี้
อ่า
ดูมันใส่ชุดมาแต่ละคนสิ ด้านเดินมาแสนไกล ไม่ไม่เป็นช่วง พูดได้ว่าเป็นเป็นช่วงผ่อนคลายดีกว่านะเป็นช่วงผ่อนคลายช่วงแรกก็หนักไปแล้ว
ช่วง relax relax ครับ อืม
ช่วงผ่อนคลายมา